สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีฮะ วันนี้ผมเลือกเพลงมานะครับ ก็เลือกเสื้อให้เข้ากับบทเพลงด้วยนะ เสื้อที่ผมเลือกมาก็ต้องเหมาะสำหรับบทเพลงนี้ จะใส่บทเพลงอื่นก็น่าจะไม่เข้ากัน เดี๋ยวนี้ผมเริ่มเลือกเสื้อให้เข้ากับบทเพลงแล้วนะครับ มีการเชื่อมโยงนะฮะ เสื้อตัวนี้มีการเชื่อมโยงกับการรอคอยของหนุ่มคนหนึ่ง สโลแกนห้องเรานะครับ ท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องนะฮะ ท่านใดที่ร้องได้ร้องนำผมและเพื่อนๆไปก่อนเลยนะครับ ท่านใดที่ร้องไม่ได้มารวมอยู่กับ JC ตรงนี้เดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ เพลงนี้ยังอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ อินโทรมาใครได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลง ใครไม่ได้ทั้งเพลงเชิญท่อนฮุกนะครับ หนุ่มทุ่งกระโจมทองคุณเสรีรุ่งสว่าง หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจสาว นับปีผ่านไป ไม่เห็นข่าว จากแม่สาวเมืองเพชรโสภิน หลงคอยเดียวดาย ไม่จดหมายมาบ้าง ช่างใจหิน สัมพันธ์จากใจ คงใกล้ สิ้น เมื่อกฐินทุ่งกระโจมทอง ยินข่าวชาวกรุง หอบความรักหมายมุ่งสู่ ใจ น้อง แล้วคนทุ่งกระโจมที่คอยจ้อง ก็คงร้องไห้ไปทุก วัน เหมือนคนรอตาย หลวงพ่อสายช่วยด้วยช่วยตัวฉัน ขอมาพึ่งบุญหลวงพ่อปาน ช่วยให้ฝันลูกมีหนทาง บุญก่อนถ้ามี แม่สาวเพชรรักพี่อย่าหนีร้าง วัดเพียงทุ่งกระโจมไม่ไกลห่าง อยากให้ใจสองบางรวมใจ ขวัญใจ คนจนหน้ามนคนเพชรจะเชื่อใจไหม ภาพนางแม่ เอ๋ยที่เคยให้ เก็บเอาไว้หัวนอนทุกคืน หนุ่มทุ่งกระโจมทองนะครับเพลงที่ไพเราะมากอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ
เนสกาแฟเบลนแอนด์บรูอร่อยทำถึง
โฆษณาก็เข้า เวลาโฆษณาเข้าเนี่ยผมก็จะต้องไปตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตัก ตัดบ้างไม่ตัดบ้างก็แล้วแต่ความสะดวกของวินาทีที่ผมกดปิดไว้นี่แหละ เพลงหนุ่มทุ่งกระโจมทองเนี่ยนะคะเป็นเพลงที่ไพเราะมากหนึ่งบทเพลงบรรยายความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำไมไม่ดึงไมค์ฮะ ดึงไมค์ก่อน หนุ่มทุ่งกระโจมทองนะครับเป็นบทเพลงที่บรรยายความรู้สึกนะครับของผู้ชายคนหนึ่งที่รอคนรักกลับมาหานะคะ นานเท่าไหร่แล้วที่น้องหนีหน้าหายไปร่วมแรมปี พี่คนนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามีหนุ่มเมืองกรุง จะหอบความรักและหมายมุ่งอยากที่จะร่วมเรียงเคียงหมอนกับน้อง ความสัมพันธ์ความรักที่เรารักกันมาเนิ่นนาน แล้วที่เราสัญญาว่าเราจะอยู่เรียงเคียงหมอนร่วมเรียงเคียงหอด้วยกัน พี่หนุ่มทุ่งกระโจมทองคนนี้นี่ฮะตามเสื้อนั่งรออยู่ตรงนี้น้องไม่เห็นความสำคัญของพี่คนนี้ตรงนี้บ้างเหรอจ๊ะ ทำไมไม่เขียนจดหมายมาหาพี่สักฉบับดังที่สัญญา ทำไมจดหมายที่เคยเขียนหาพี่มันลดน้อยถดถอยหายไป ทำไมน้องลืมพี่คนนี้ที่นั่งรอแบบนี้อยู่ทุกวันนะ พี่คนนี้นั่งรอตรงนี้ด้วยใจที่หมายมั่นว่าน้องจะกลับมาแล้วก็อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนเคียงหอยดังที่สัญญากัน ไหว้พระหลายวัดก็แล้ว ขอพรหลวงพ่อก็แล้ว แม่สาวเพชรโสพินทำไมใจร้ายกับพี่เหลือเกินจ๊ะ จำคำมั่นสัญญาของเราได้ใช่ไหมจ๊ะ เราสัญญาจะมาอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนด้วยกัน เราสัญญาจะมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน แล้วจดหมายน้องหายไปไหนจ๊ะ สรุปนั่งรอเขานอยเขาจดหมายเขาไม่มา ถามหรือยังว่าเขาเขียนบ้านเลขที่ผิดหรือเปล่าอะ ไปถามบ้านข้างๆไหมว่าเขาเขียนไปที่บ้านเลขที่ข้างๆหรือเปล่าไปขอรับเขามาหรือเปล่า เป็นเพลงที่มีความอมตะเป็นเพลงที่นักร้องหลายท่านก็ใช้ในหลายเวทีประกวดนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่นักร้องหลายท่านนำมาร้องด้วยความไพเราะของดนตรีและบทเพลงและหนึ่งในนั้นก็คือ JC ด้วยอีกคนหนึ่ง เสื้อตัวนี้สวยไหมฮะเสื้อเข้ากับบทเพลงไหมครับทุกท่านฮะ ทำไมอ่ะ คนกำลังจะทำมาหากินน่ะ เสื้อทุกตัวที่ผมใส่ร้องเพลงในช่องนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์ว่าทุกท่านชอบตัวไหนทุกท่านเล็งไว้ก่อนเลยนะคะชอบตัวไหนแคปไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเสื้อทุกตัวที่ผมใช้ขึ้นร้องเพลงในช่องนี้ ผมจะเปิดให้ทุกท่านได้จับจ่ายแล้วก็ซื้อหาไปไว้ให้กับลูกของท่านหรือว่าท่านจะซื้อไปใส่เองหรืออย่างไรเนี่ยเสื้อทุกตัวที่ผมใช้ขึ้นร้องเพลงในช่องนี้ผมขายแน่นอนฮะ รอผมกำลังทำให้มันเป็นระบบในการค้าให้เรียบร้อยขึ้นมา เอาเสื้อขึ้นมาขึ้นร้านค้าหลายๆตัวก่อนนะ รอร้านผมแป๊บหนึ่งนะคะ รอหน้าร้านผมแป๊บหนึ่ง เสื้อทุกตัวที่ใช้ร้องเพลงในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีช่องทางให้ทุกท่านได้จับจ่ายใช้ซื้อแน่นอนฮะ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ ท่านใดชอบเสื้อตัวไหนที่ผมใช้ร้องเพลงในแต่ละเพลงในช่องนี้ ท่านแคปไว้ก่อน ท่านเล็งไว้ก่อน เดี๋ยวถึงเวลาที่เปิดให้ซื้อพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวท่านจะซื้อไม่ทันนะ มั่นใจไปอีกว่าเขาจะซื้อนะ เสื้อผมเนี่ยมีเป็นร้อยตัว แต่ละตัวสวยทุกตัวนะฮะ บางตัวเนี่ยเห็นสกรีนด้านหน้านะครับ บางตัวไม่ใช่แค่มีสกรีนหน้ามีสกรีนหลังด้วยนะฮะ หลายตัวเป็นเสื้อวินเทจที่หายากแล้ว ผมจะมีช่องทางในการค้าให้ทุกท่านได้จับจ่ายใช้ซื้อแน่นอนฮะ หลายตัวเป็นเสื้อวินเทจหายากแล้วก็อาจจะไม่มีอีกแล้ว แล้วมีที่ผมตัวสุดท้ายแล้วครับ ดังนั้นเล็งเลือกแคปและเตรียมสตังค์แล้วรอหน้าร้านของผมด้วยนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณก่อนดีกว่านะคะ ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ ยกนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์คลิปแชร์เพลง ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์ช่องบอกต่อช่องนะครับ ชักเชิญชวนเพื่อนและคนที่ท่านรู้จัก เปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นคำว่ากำลังติดตาม เพื่อเปิดประตูบ้านเข้ามาและเป็นครอบครัวเดียวกันกับ JC จาขอบด้วยกันนะฮะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายน้องๆพี่ๆครอบครัว JC ที่เปลี่ยนคำว่าติดตามเป็นกำลังติดตามและอยู่กับผมมาตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ช่วยกันเมตตาเอ็นดูผลักดันผมให้ทำสิ่งที่ดีกว่าในทุกๆวันนะครับ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเปิดมาเจอ YouTube ดันขึ้นมาหน้าฟีดเจอแล้วอันไหนลองกดเข้ามาฟังมันนิดนึงซิดูหน้าตาน่าสงสาร ผมมีของขายด้วยผมมีเสื้อขายแน่นอนเข้ามาเถอะช่องนี้ไม่ผิดหวังหรอก ขอบคุณท่านที่มาใหม่นะครับ และเปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตาม เพื่อเปิดประตูเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ JC จาขอบด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่จะมาในวันนี้ทุกคน และขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับผู้ที่อยู่ร่วมกันมา แล้วก็เป็นปุ่มกำลังติดตามกันมาตั้งนานแล้ว ขอบพระคุณในความเมตตาเอ็นดูของทุกท่านที่ผลักดันผมไปข้างหน้าและให้ทำสิ่งที่ดีกว่าในทุกวันนะฮะ ขอขอบคุณในทุกยอดวิวนะครับ ทุกการฟังวนฟังซ้ำทุกตัวเลขยอดวิว การกดไลฟ์การกดแชร์นะครับ การแบ่งปันช่องบอกต่อช่องนะครับ ทุกยอดแชร์ ทุกยอดกดชอบนะครับ ทุกตัวเลขของท่าน รวมถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากก็คือ ทุกตัวเลขที่ท่านเปลี่ยนจากปุ่มติดตามเป็นกำลังติดตามเปิดประตู เข้ามานะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันกับ JC Jacob ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณในทุกช่องทางของทุกท่านมา ณ โอกาสนี้อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผม ส่งเพลงนี้ไปถึงสาวที่ท่านรออยู่ด้วยนะฮะ ส่งไปเถอะ เผื่อเขาจะนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ ลืมเขียนจดหมายให้ เผื่อเขานึกขึ้นได้แล้วเขาเขียนจดหมายมาหาท่าน ส่งเพลงนี้ไปหาเขา แชร์ไปฮะ ถ้าเขายังไม่บล็อกเขาเห็นแน่นอน แชร์ไปเลย ขอให้มีความสุขทุกวันทุกเวลานะครับ Happiness be with you นะครับ See you again next song นะครับ Be healthy นะ สุขสดชื่นสดใสแข็งแรงทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ เจอกันใหม่ในเพลงถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะ See you again next song นะครับ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ